สวัสดีครับ มาครับมาตามสัญญาแล้วครับ ว่าสิ หอนย่ามมัน ลองกบสิมาลองให้เบิ่งครับ นี่ครับ หลังจาก เบิกออกครับเนี่ย ฝนตกใส่แล้ว ใส่ปุ๋ยครับอัน ปุ๋ยห้อยไปเลยครับเนี่ย ห้อยไปห้อยไป มาครับมื้อนี้ก็ได้ มาลองกบปุ๋ยครับ เลี้ยวยากจังหน่อยครับมันหก ติดปลา ใส่ผานครับผานกบไปเลย ผานนี่หันไปคนละทางครับ หันไปคนละทางมันได้เล่นเทื่อเดียวครับเนี่ย มันลมนิดหน่อยครับมันเลย กบพอดีมันไหน ก็ถือว่าโอเคครับโอเคครับ มาทีมงานครับ ทีมงานหากินหมานครับ ในครัวละ ครับพนักงานใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยสองคนครับ ล่องสองนะครับถ้าทายให้พี่น้องเบิ้ง นี่ครับมันต้องย่างเอา เพราะว่า เฮ็ดล้อใส่บ่เปลี่ยนครับ <laughs> มันต้องใส่ล้อน้อยคือจังนั้น ในคลิปอื่นๆเขาเจ้าเฮ็ดนะครับ หนุ่มลำปาว เฮ็ดบ่ทันเป็นแต่ก็ศึกษาอยู่ครับ จังสิได้เฮ็ด ส่วงบ่ทันมีก็ย่างเอาซะก่อนครับ มันเดือดเดียวครับ น้ำเร็วครับ นี่ครับลองแล้ว ลองแล้วนะอันนี้บ่ทันลองครับ มาแล้วครับ หัวงานกันที่ใส่รถล่องนี่ ก็เรียกล่องนี่ไปปล่อยวางไว้นะครับ ไปจะกลับรถมันยังบ่เหยียบต้นมัน นะครับ มาแล้วครับแห้งแดนแห้งแห้งกบดีครับ ออกมารับจ้างครับวันนี้ ครับ แถวบ้านกาฬสินธุ์อำเภอใหม่ครับ ลอกเงินไร่ละ200ครับนี่ เบิกออกกบเขานี่ มารวมหว่านปุ๋ยเลยครับ หว่านปุ๋ย เจ้าของหว่านเอา สวยงามครับ สวยงาม ลงหม้อกบดีอยู่ครับ ตอนได้แล่นเร็ว มันเป็นผานเบอร์น้อยครับ คันอยากให้ดีต้องใส่ผานเบอร์ 18 ครับ อันนี้มันเบอร์ 14 คือไรบุเนี่ย ประมาณ 14 แล้วครับเนี่ย มันก็เลยกบบ่ฮอดร่องมาได้ครับ แต่ว่ากบปุ๋ยดีโพด ดิน เทิงดินมันหล่มนำครับ คันดินแห้งก็นี่ยังน้อยบ่ มันสิสาดกบฮอดเหงาเลยครับ นี่แหละครับ อย่าลืมนะครับ เข้าเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับเด้อ มักก็กดไลค์ คันมันใส่อีหลีก็แชร์ให้นำแหน่ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิมาไปสวนใดเดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่ครับผม สวัสดีครับ